สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผม koosuper นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ กับผม koosuper นะครับ เลยไปเปิดดูใน Shopee ครับ ผมว่าก็เห็นเออมัน อ่าในวันนี้ครับ ผมเองได้เจอปัญหานิดหน่อยคือผม ต้องการไม้ม็อบถูพื้นครับ เอามาใช้บนบ้าน ซึ่งปกติผมมีอันเดียวครับ ซื้อมาปกติน่าจะเป็นยี่ห้อ สาม เอ็ม หรืออะไรผมจำไม่ได้ละ ค่อนข้างแพงซื้อมาตอนนั้นก็ เก้าร้อยพันกว่าบาท แล้วมันใช้บนล่างผมขี้เกียจยกขึ้นยกลง ถูบนทีนึงก็ต้องยกขึ้นมาเอาไปลงไปข้างล่างทีนึงก็ต้องยกลงไป ทีนี้ผมก็เลยไปเปิดดูใน Shopee ครับ ผมว่าก็เห็นเออมัน มันมีขายอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทครับ รวมส่ง รวมส่งเสร็จสรรพแล้วถึงผมเนี่ย อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้ครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วกัน แต่ผมจำตัวเลขไม่ได้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ คือผมมองว่ามันถูกมาก ได้ถัง มีล้อเลื่อน มีตัวปั่นที่เป็นเอ่ออลูมิเนียมครับ แล้วก็ตัวถังเองก็ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังเหมาะ ไม้ แล้วก็แถมตัวอ่าเออเขาเรียกผ้าปั่นสองอัน ราคาร้อยกว่าบาท หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยผมว่ามันถูกมาก แล้วผมก็ไม่ต้องยกขึ้นยกลงเหมือนเรากินข้าวมื้อเดียวเองนะครับ ผมก็เลยว่าเฮ้ยอย่างนี้ซื้อมาดีกว่า เราเอาไว้ใช้ถูบ้านเอง หรือว่าแฟนใช้ถูหรือใครใช้ถูก็ทุ่นแรงไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงจะทำให้แบบบางทีอยากจะถูแต่ขี้เกียจพอต้องไปเอานู่นไปเอานี่ให้เหนื่อยนะครับ เราก็ลดปัญหาพอร้อยกว่าบาทผมว่ามันไม่แพงเลยสำหรับรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้ว นะเดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูกันเผื่อเพื่อนๆมีใครอยากได้อยากซื้อถามว่าถ้าถามผมว่ามันโอเคไหมอันนี้ผมแกะก่อนแล้วมาทำคลิปเปิดนะครับผมมองแล้วโดยรวมนะครับกับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ยผมรับได้นะผมแต่ไม้มันจะไม่แข็งแรงแน่นหนาเหมือนตัวหลักพันหลักหลายร้อยอยู่นะแต่ใช้งานได้เบา เอ่ออาผ้าไอตัวที่เขาแถมไม้เป็นขนๆนะผมว่ามันอาจจะไม่ดีมากมันอาจจะไม่นาโนแท้ดูดอะไรไม่ค่อยดีแต่เราก็ซื้อพวกนี้ใช้ไปก่อนแล้วสักพักก็ไปซื้อผ้าดีๆแบบ ผ้าอย่างเดียวที่เราใช้กันแบบราคา สองร้อย สามร้อย ของ สาม เอ็ม หรือของอะไรพวกนี้เอามาเปลี่ยนก็ใช้งานได้แต่ตัวอุปกรณ์ทั้งหมดอะผมว่ารวมๆโอเคแต่ถ้าอย่างผู้ชายของผมอะออกแรงหนักๆหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะหลุดได้เพราะเป็นข้างบนขั้วมันอะตรงด้ามมันเป็นพลาสติกครอบไปมันอาจจะแบบแรงมากก็อาจจะหลุดแต่คือถามว่าเราใช้ไปก็พอใช้ได้เหมาะมืออยู่ก็ เต็มสิบผมน่าจะให้สัก หกถึงเจ็ดนะประมาณเจ็ดแล้วกันถือว่าโอเคคุ้มถ้าราคาคุ้มค่าเดี๋ยวผมให้คุ้มแต่การใช้งานทำไมให้เจ็ดเพราะว่ามันอาจจะพังเร็วไงแต่ไม่รู้ผมต้องลองดูก่อนเอามาลองให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆใครสนใจจะไม่ต้องลองผิดลองถูกอย่างผมนะผมลองสาธิตให้ดูติดตามชมกันในคลิปนะครับว่าผมแกะกล่องแล้วก็ใช้งานเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไอ้ตัวเจ้าไม้ม็อบราคาหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ มีราคาถูกแล้วก็น่าใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวออกก่อน เอาออกจากกล่องก่อน อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ เป็นด้าม เดี๋ยวลองดูกัน ว่ามีอะไรบ้าง อ่าฮะ มีตัวนี้มาให้ผ้าไมโคร มันดูเหมือนสำลงสำลีหน่อยๆ อาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ แต่มันก็พอใช้งานได้นะครับ เหมือนตอนที่ผมซื้อยี่ห้อแพงๆมากว่านี้มันเหมือนจะเป็นผ้าดีกว่านี้มันจะเหมือนสำลีสำลียังไงไม่รู้ไม่รู้ใยสังเคราะห์เพื่อนๆอาจจะเห็นชัดไม่ชัดผมไม่แน่ใจนะในกล้อง ลองดูกันเดี๋ยวผมลองประกอบดู ส่วนตัวถัง ก็จะมีล้อมาให้ ก็ใช้งานง่ายราคาก็สมราคาเลยล่ะถ้าตรงนี้เลื่อนไปเลื่อนมาได้ อุปกรณ์ก็จะมีเท่านี้ตัวนี้ก็จะเป็นถังปั่น นะ แล้วก็จะมีด้ามตรงนี้ให้เราเอาไว้ปั่นเวลาซักผ้าซักผ้าเปียกเนาะก็โอเคเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตัวล็อกนี้เนาะ แล้วก็ปั่นลงไป ปึ๊บประมาณนี้ ก็หมุน โดยที่เราจะไม่ต้องจับ มือเราก็จะไม่ต้องเปื้อนนะ โอเคเห็นเขาเคลมว่า เหมือนว่ามีที่เปิดล้างแต่ของจริงไม่มีนะที่ว่าจะเปิดน้ำไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้ร้อยน่าจะจำไม่ผิดรวมค่าจัดส่ง ร้อยห้าสิบหรือร้อยเจ็ดสิบบาทโดยประมาณนี้อุปกรณ์ก็ มีเท่านี้ ด้ามต่อ หัวจับ ยืดได้ ยืดได้นะครับก็โอเคนะ ว่ามันโอเคอะ ใส่ปึ๊บ น่าจะประกอบอย่างนี้แหละไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยง่ายๆหมุนเอาหมุนคลายล็อกหมุนล็อกอืมจบ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ใช้งานได้จริงอยู่แล้วถ้าเปียกน้ำก็ใช้งานได้นี่ฮะแล้วก็ประมาณนี้ เนาะปั่นเวลาซักล้างก็โอเคนะลื่นมากดูเหมือนหมุนดีว่ะสแตนเลสอะ ตัวนี้ก็หมุนล็อกนี้แล้วก็หมุนหมุนเอาไว้ซักล้าง ไม่ต้องสาธิตมั้งผมว่าไม้ถูพื้นเพื่อนๆก็คงปกติอะผมว่าใครก็ใช้เป็นแต่วิธีประกอบก็มีเท่าที่ผมประกอบไปเมื่อกี้นี้ ก็ผมซื้อไว้ใช้บนบ้านเห็นมันถูกดีก่อนหน้านี้เคยซื้อพันกว่าบาท นะ พันกว่าบาทมันก็เก่าแล้วผมว่าคุ้มราคาอยู่ครับเดี๋ยวไง ไปดูกัน ถูกหรือมีอะไรดีๆแล้วไม่กล้าซื้อนะครับคอมเมนต์มาคุยกันนะครับอยากได้อะไรอยากใช้อะไรเดี๋ยวเผื่อบางทีมีโอกาสใจเราตรงกันผมอาจจะซื้อมา test ลองให้เพื่อนๆดูรีวิวให้ดูโดยไม่ต้องเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเสียอะไรโดยที่ไม่คุ้มแต่บางทีผมมีเรามีใจตรงกันผมก็ซื้อมาใช้ก่อนเพื่อนๆดูว่าไม่ชอบเพื่อนๆก็ไม่ต้องเสียตังเสียตังค์ซื้อเลยนะครับโอเคนะครับ อ่ะเป็นไงกันบ้างครับกับไม้ม็อบนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมีปัญหาอะไรเข้าไปสอบถามกันที่แฟนเพจได้นะครับผมจะขึ้นไว้อ่ายังไงก็ฝาก ไว้เล็กนิดนึงนะฝากไว้นิดหน่อยนะครับว่าคือตอนนี้คืออ่าในช่องของผมได้ถูกเปิดสร้างรายได้แล้วก็อาจจะมีโฆษณาขึ้นกวนใจเพื่อนๆบ้างถ้าเกิดไม่ว่าอะไรกันเพื่อนๆก็รบกวนชมโฆษณาของผมเล็กๆน้อยๆมันเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆที่ผมจะมีเงินไปซื้อของหรือว่ามานั่งทำคลิปมีประโยชน์สาระดีๆให้เพื่อนๆต่อไปนะครับหรือถ้าเพื่อนๆสะดวกนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใครอยากจะสนับสนุนผมโดยการซื้อกาแฟครับก็คือเหมือนว่าให้ทิปหรือให้โดเนทกันนั่นเองครับแต่ในภาษารุ่นใหม่เขาเรียกว่าการซื้อกาแฟให้กันครับผมขอบคุณนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ